บ้านสวยหลังใหญ่เป็นบ้านของชาวต่างชาติหลังนี้ออกแบบมาดีเน้นประหยัดพลังงาน คุณผู้ชมอยู่ที่บ้านเย็นสบายทั้งวันใกล้เมืองเดินทางสะดวกและมีพื้นที่เกือบหนึ่งไร่เลยทีเดียว บ้านสวยสุด ไพรเวท เนื้อที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ ตารางวาในพื้นที่ให้บ้านมาทั้งหมด สอง หลัง หลังที่หนึ่ง เป็นบ้านหลังใหญ่ สอง ชั้น สาม ห้องนอนนะครับ พื้นที่ใช้สอย สองร้อยแปดสิบ ตารางเมตร และหลังที่สองนะครับ ขนาด สามสิบ ตารางเมตร เป็นบ้านชั้นเดียว เป็นเรือนรับรองได้ และที่สำคัญนะครับ ในพื้นที่มีต้นไม้ใหญ่เต็มพื้นที่เลย เจ้าของรักความสงบรักความเป็นส่วนตัวนะฮะ แล้วก็ในขณะเดียวกันชอบบ้านที่ใกล้เมือง ตรงนี้เดินทางเข้าเมืองสะดวกนะครับ เป็นบ้านพูลวิลล่านะครับ บรรยากาศนั้นส่วนตัวเลยทีเดียวนะครับ รูปร่างที่ดินนั้นสวยเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยนะครับ คุณผู้ชมทางเข้าออกนั้นสะดวกเป็นถนนคอนกรีต แล้วก็มีเพื่อนบ้านด้วยนะครับ คุณผู้ชมเป็นบ้านที่ไม่เปลี่ยวนะฮะ ตัวทำเลที่ตั้งนะครับ อยู่ตรงสันนาเมงนี่เองนะครับ เส้นที่เราวิ่งไปทางดอยสะเก็ดนะครับ เข้าเมืองนั้นใกล้มากๆ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะครับ จากเซ็นทรัลเฟสไปประมาณ สิบ นาที การันตีได้เลยนะครับ คุณผู้ชม การวางทิศของบ้านนะครับ ตัวบ้านหลักนั้นหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ คุณผู้ชม ในช่วงเช้านั้นก็จะได้รับแดดในช่วงเช้าอย่างเต็มที่นะครับ รวมถึงถึงช่วงประมาณช่วงเที่ยงเที่ยงนะครับ หลังจากนั้นแดดก็จะอ้อมไปทางหลังบ้านแล้ว ซึ่งหลังบ้านเขายังมีต้นไม้ใหญ่เพื่อซับแสงด้วยนะครับ คุณผู้ชม ส่วนกำแพงรั้วต่างๆนั้นเป็นกำแพงคอนกรีตขนาดใหญ่ แล้วก็เสริมด้วยต้นไทรเกาหลีนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับตัวบ้าน เจ้าของเขารักต้นไม้นะฮะ แล้วก็รักความเป็นส่วนตัวนะครับ นอกเหนือจากมีกำแพงคอนกรีตแล้วยังมีตัวไทรเกาหลีด้วยนะครับ ทำให้บ้านนั้นเย็นสบายนะครับ รู้สึกไม่อึดอัดหรือแข็งจนเกินไปนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ พื้นที่ฝั่งทิศตะวันตกนะคุณผู้ชมก็จะมีพื้นที่สนามหญ้ากว้างๆ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่นะครับ เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้เพาะปลูกอย่างอื่นได้นะครับ แต่ในตัวบ้านนั้นมีพวกผลไม้นานาชนิดแล้วนะครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมกำลังตามหาบ้านที่ ทำเป็นเซฟเฮาส์ส่วนตัวนะหลังนี้แนะนำเลยนะฮะ จากหน้าบ้านเข้ามานะครับคุณผู้ชมพื้นที่สำหรับจอดรถนั้นได้มากถึงสิบคันนะครับจอดในร่มในตัวบ้านได้สองคันลานด้านนอกนี้จอดได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด คันเหลือๆเลยนะฮะคุณผู้ชมต่อเติมเพิ่มเป็นพื้นที่โรงจอดรถนะฮะถ้ามีรถเยอะนะนะครับ แล้วก็พื้นที่สวนต่างๆนะครับนอกจากทิศตะวันตกแล้วนะครับฝั่งด้านนี้เขายังมีเป็นสนามสนามหญ้ากว้างๆให้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะเวลาเข้ามาในตัวบ้านแล้วเราแทบที่จะไม่เห็นบ้านของเพื่อนบ้านเลยนะครับเพราะว่าเขาปลูกต้นไม้เป็น กำแพงนะฮะเพื่อบังสายตาจากข้างนอกไว้อย่างดีเลยนะครับ ตัวของสระว่ายน้ำนั้นจะอยู่ด้านในนะครับคุณผู้ชมเพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะฮะทุกทุกมุมของบ้านนั้นเราจะมีพื้นที่สีเขียวเต็มไปหมดเลยนะครับ ต่อเนื่องจากตรงนี้นะครับเลยไปด้านในก็จะเป็นพื้นที่สระว่ายน้ำซึ่งมีทั้งสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่นะครับคุณผู้ชมความกว้างของสระนั้นสี่คูณแปดเมตรนะครับมีสระเด็กอยู่ข้างๆด้วยนะครับจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่เชื่อมต่อระหว่างบ้านสองหลังด้วยนะครับบ้านหลังเล็กอันนั้นเราไปทำเป็นเรือนรับรองนะฮะก็เวลามีแขกมาสามารถใช้สระว่ายน้ำได้เลยนะครับขณะเดียวกันก็เชื่อมต่อกับตัวบ้านหลักของเราด้วยนะครับคุณผู้ชม ผมชอบการออกแบบภายนอกของบ้านหลังนี้นะครับคือหน้าตาของบ้านเขาจะเป็นลักษณะ สไตล์โมเดิร์นนะครับแต่ในขณะเดียวกันตัวหลังคานั้นจะเป็นทรงปั้นหยานะครับซึ่งข้อเสียของบ้านสไตล์โมเดิร์นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลังคามักจะรั่วและหลังคาเนี่ยเก็บงานยากมากๆนะครับหลังนี้เขาก็เลยทำเป็นหลังคาทรงปั้นหยาเลยหลังคาปั้นหยาเนี่ยข้อดีของเขาคือการระบายน้ำได้ดีนะครับฉะนั้นเป็นการผสมผสานรูปทรงตัวบ้านเป็นโมเดิร์นตัวหลังคานั้นเป็นทรงปั้นหยาระบายน้ำได้ดีนะครับฉะนั้นหายห่วงเรื่องตัวหลังคารั่วในระยะยาวได้นะครับอันนี้คือจุดเด่นของตัวบ้านเลยนะแล้วก็ตัวบ้านนั้นเขาใส่เป็น ผนังเนี่ย โครงสร้างของบ้านเนี่ยเป็นผนังสองชั้นนะครับแล้วก็ตัวหลังคาใส่ เป็นหลังคาสองชั้นเหมือนกันแล้วก็ใส่เป็นตัวกันความร้อนได้ด้วยนะครับฉะนั้นบ้านหลังนี้เนี่ยเวลาคุณผู้ชมอยู่ในช่วงของกลางวันเย็นทั้งวันนะครับประหยัดพลังงานมากๆนะฮะเรียกได้ว่าแอร์เนี่ยแทบที่จะไม่ต้องใช้เลยนะครับคุณผู้ชม ทุกทุกส่วนของตัวบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านในและด้านนอกนั้นเป็นพื้นที่พักผ่อนพื้นที่นั่งเล่นพื้นที่นั่งทำงานได้ทั้งวันเลยนะครับช่วงเช้าเช้าเราหลบแดดเราก็มาใช้ชีวิตโซนประมาณช่วงแถวๆนี้นะครับช่วงบ่ายๆนะครับเราก็ไปอยู่ในบ้านได้หรือบ่ายๆนั้นเด็กๆสามารถเล่นน้ำตรงนี้ได้นะครับพื้นที่ส่วนนี้สามารถเล่นน้ำได้ทั้งวันนะคุณผู้ชม การวางตำแหน่งของบ้านหรือการจัดสวนต่างๆผ่านการคิดมาอย่างดีนะครับ ข้างนอก น่าจะเขาน่าจะดูเรื่องเกี่ยวกับแสงด้วย แล้วก็ตัว องศาของพระอาทิตย์ด้วยนะครับ เท่าที่ดูนะฮะ ภายในนะครับเป็นตัวห้องรับแขกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นโซนที่เชื่อมต่อออกมาทางสระด้านหลังเลยนะฮะ จากจุดพื้นที่รับแขกตรงนี้นะครับ จะเป็นโถงยาวเชื่อมต่อไปพื้นที่ รับประทานอาหารเลยนะครับ คุณผู้ชมสังเกตดูนะ เวลาเราอยู่ภายในนะครับ ต่อให้ภายนอกนั้นแดดร้อนแค่ไหนนะครับ ข้างในเนี่ยแสงเขาจะซอฟต์มากๆเลยนะฮะ เพราะว่าบ้านหลังนี้ติดฟิล์มกันความร้อน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้นะครับ เวลาเราอยู่ในบ้านก็เย็นสบายนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นบ้านที่ประหยัดพลังงานอย่างดีเลยนะครับ ต่อเนื่องมาคุณผู้ชมตัวครัวนะฮะ โอ้โห ครัวเขาสวยนะ ครัวใหญ่มากนะคุณผู้ชม ทำอาหารได้สบายๆเลย ไอแลนด์เนี่ยแบบเป็นไอแลนด์ไซส์ใหญ่เลยนะครับ เตรียมอาหารได้เต็มที่นะฮะตรงนี้ นะครับ ตู้เก็บของเก็บจานต่างๆนะ มีไว้ให้ครบรวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ มีไว้ให้ครบทั้งหมดเลยนะฮะ บ้านของชาวต่างชาติในส่วนใหญ่เขาจะเน้นนะ เน้นเรื่องของตัวครัวนะครับ จากด้านในนะครับ ด้านนอกมุมนี้ พื้นที่นั่งเล่นหรือทำเป็นพื้นที่บาร์บีคิวได้นะ จริงๆแล้วลาน ลานของด้านหลังเนี่ยเป็นโซนที่กว้างเลยทีเดียวนะครับ จุดนี้เนี่ยเราทำเป็นพื้นที่บาร์บีคิวนะ เพราะว่า เป็นจุดเชื่อมไปหาตรงสระนะครับ เราก็เดินให้คุณผู้ชมดูไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่า หลังนี้เนี่ย เขาออกแบบมาประตูแต่ละด้านเนี่ยเดินเชื่อมหากันหมดนะครับ เราสามารถเดินทะลุนะฮะออกมาหลังด้านหลังได้เลย อันนี้เป็นเรือนรับรองนะครับ ปัจจุบันนี้ ด้วยความที่ยังไม่มีแขกมาพักนะ ก็เลยทำเป็นห้องฟิตเนสชั่วคราวไปก่อนนะครับ แต่การออกแบบของเขาคือเป็นเรือนรับรองโดยเฉพาะเลยนะครับ มีห้องน้ำในตัวครบ พื้นที่ของห้องนี้เนี่ยประมาณ สามสิบ ตารางเมตร ถือว่าไม่น้อยนะนะฮะ เป็นหลังโดดๆที่สร้างแยกออกมานะครับ อย่างที่บอกนะ บางท่านนั้นมีแขกนะครับ แล้วแขกต้องการความเป็นส่วนตัวนะ แล้วก็ยกบ้านให้เขาเป็นหลังนึงเลย แค่ใส่เฟอร์นิเจอร์ก็ใช้ได้แล้วนะครับ หลังนี้ อ่า มุมนี้ก็มี จริงๆแล้วห้องนี้ ไอ้ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมทำเป็นห้องเก็บของได้เลยนะฮะ พื้นที่เก็บของปัจจุบันเขาก็มีระแนงบางสายตา นะ ว่าเวลาเรามองไปมุมไหนก็ดูสะอาดตานะครับ อ่ะ ชั้นล่างก็จะมีประมาณนี้นะคุณผู้ชม มีโถงหลักพื้นที่ทานอาหารครัวนะครับ หลักๆแล้วเขาจะออกแบบมาเพื่อให้ใช้ชีวิตรอบๆบ้านนะครับ อ่า โซนนี้เป็นโซน สำหรับซักผ้าต่างๆ พื้นที่ตากผ้าในร่มนะฮะ ช่วงกลางวันเนี่ยโซนนี้ก็จะมีลมโกรกดีเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วลมจะเข้ามาจากทางแถวๆหลังบ้านนะคุณผู้ชม ชั้นล่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงชั้นบนกันต่อนะครับ นี่ประตูทางเข้านะ จะเข้าจากด้านหน้านะครับ เมื่อเข้ามาปุ๊บนะ เราเลี้ยวซ้ายก็จะขึ้นไปตรง ชั้นสองนะครับ เลี้ยวขวาก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อน ต่างๆนะฮะ ด้านล่างมีห้องน้ำเป็นห้องใต้บันไดนะครับ หนึ่งห้อง ถามว่าคุ้มไหม ผมว่าคุ้มนะ นะครับ บางทีบ้านเนี่ยคุณผู้ชม พื้นที่ใช้สอยเท่ากัน แต่การก่อสร้างงานก่อสร้างหรือราคาค่าก่อสร้างเนี่ยมันต่างกันนะ อย่างถ้าบ้านทั่วไปนะที่เป็นผนังชั้นเดียวนะครับ ราคาค่าก่อสร้างก็จะถูกกว่า แล้วก็หรือตัวหลังคาเป็นหลังคาแบบทรงเดียวไปเลยนะฮะ ก็จะถูกกว่า แต่เนี้ยหลังคาเล่นแบบสองสไตล์นะครับ แล้วก็ตัวไม่ว่าจะเป็นตัวผนังตัวหลังคาต่างๆ ก็จัดมาเป็นสองชั้น แล้วตรงกลางนะครับ พวกหลังคาเนี่ยก็จะอัดพวกฟลอยด์เข้าไปนะเพื่อกันความร้อน มันก็จะแพงขึ้นไปอีกนะฮะ ฉะนั้นค่าก่อสร้างของบ้านแต่ละหลังไม่เท่ากัน ต้องดูว่าฟังก์ชันที่เขาใส่เข้าไปนะครับ อย่างเช่นหลังนี้เนี่ยอัดฟังก์ชันประหยัดพลังงาน ทำไมผมถึงย้ำเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าบ้านเราเดี๋ยวนี้มันอากาศมันร้อนเนาะคุณผู้ชม ฉะนั้น ในช่วงของฤดูร้อนเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตดูเลยว่าค่าไฟเราจะแพงมากๆนะครับนั่นเป็นเพราะว่าเมื่อเมื่อบ้านของเราเนี่ยมันมีผนังชั้นเดียวหรือหลังคามันร้อนอบอ้าวเนี่ย มันอมความร้อนในช่วงของกลางวันนะครับช่วงก่อนกลางคืนก็ยังร้อนอยู่นะฉะนั้นเวลาเราใช้ไฟเนี่ย โอ้ไฟฟ้าก็ใช้ไฟเปลืองนะฮะอ่านี่ผมก็เน้นย้ำเนาะเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยบ้านเรานะผมว่ายังร้อนต่อไปเรื่อยๆแหละนะครับฉะนั้นถ้าเป็นบ้านที่ถูกออกแบบมาประหยัดพลังงานตั้งแต่ต้นเนี่ยทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายได้พอสมควรนะครับแล้วก็อีกอย่างงานก่อสร้างนะครับก็ไม่ได้สร้างกันง่ายๆนะคุณผู้ชมค่าก่อสร้างก็จะแพงกว่าปกติทั่วไปนะครับ อ่ะเราค่อยๆดูกันไปนะนี่เสร็จไปแล้ว หนึ่งห้องนะครับเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลยนะครับ ตัวของห้องนอนนะครับเขาจะมีห้อง walk-in closet ไว้ในทุกทุกห้องไว้ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมมีเสื้อผ้าเยอะๆนะ มีพื้นที่ให้เก็บได้สบายเลยนะครับ สำหรับห้องต่อมานะครับห้องนี้จะเป็น ห้องใหญ่นะฮะคุณผู้ชม จุดเด่นของห้องนี้นะครับก็คือเขาจะมีระเบียงหลังบ้านคุณผู้ชม ระเบียงนี่เป็นส่วนที่ จะได้วิวตัวสระนะครับ มุมนี้เนี่ยเราตั้งเป็นโต๊ะนั่งเล่นในช่วงเช้าๆได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นมุมที่หลบแดดและเป็นมุมที่นั่งได้ทั้งวันด้วย นะครับในขณะเดียวกันเราก็ยังได้วิวสวนนะครับคุณผู้ชมสังเกตบ้านของเพื่อนบ้านนะหลังคาเขาจะเป็นหลังคาบ้านไซส์ใหญ่ทั้งนั้นนะครับเพื่อให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าโซนนี้เนี่ยเรามีเพื่อนบ้านเกรดใกล้เคียงกันนะครับ การที่มีเพื่อนบ้านเกรดใกล้เคียงกันเนี่ยข้อดีของเขาคือเรื่องของความปลอดภัยต่างๆนะครับ มุมระเบียงใหญ่ๆห้องนี้ ห้องน้ำแบบว่าใส่ใหญ่สะใจนะคุณผู้ชมแต่งอีกหน่อยนะครับก็อาจจะดูโล่งๆไปหน่อยนะตกแต่งอีกนิดนึงนะครับ ก็สวยละ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปห้องถัดไปกันเลยนะครับ ฟังก์ชันอื่นๆของบ้านก็จะเป็นตัวระบบสัญญาณกันขโมยนะครับอันนี้บ้านหลังนี้ติดตั้งไว้ด้วยแล้วนะ แล้วก็ตัวกล้องวงจรปิดนะฮะมีไว้รอบบ้านเลยนะครับส่วนค่าส่วนกลางไม่มีเพราะว่าเป็นบ้านนอกโครงการนะครับก็จะมีค่าเก็บขยะ นิดหน่อยนะครับของเทศบาลนะครับ ทำเลนี้ถือว่าเป็นทำเลที่น้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับโซนนี้นะ แล้วก็ตัวทางเข้าออกนะครับ ก็สะดวกนะออกไปไม่ไกลก็จะถึงตัวเส้นเชียงใหม่ดอยสะเก็ดแล้วนะครับถ้าอยากจะรู้จักทำเลโซนนี้คุณผู้ชมไปดู แนะนำเชียงใหม่ได้นะครับเส้นเด่นเชียงใหม่ดอยสะเก็ดนะฮะ ก็จะมีรายละเอียดการใช้ชีวิตโซนนี้อยู่นะครับทำได้ดีนะฮะก็ฝากด้วยนะครับคุณผู้ชมกับหลังนี้นะเกือบไร่เลยนะครับสามร้อยเก้าสิบสี่ตารางวาขายเพียง สิบห้า ล้านบาทเท่านั้นนะครับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ